นักเรียนทั้งหมดแถวเคารพธงชาติแถวตรง ลืมไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่หอประชุมนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้มนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ผมได้มาติดตามกิจกรรมดีๆนะครับของ โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับที่ตำบลแม่ข้าวต้มนี่นะครับซึ่งได้มีการพัฒนาศักยภาพ ผู้สูงอายุนะครับของตำบลนะครับ มานับกว่า5 ปีแล้วนะครับเนาะกิจกรรมก็ดำเนินการยังมาอย่างต่อเนื่องนะครับและวันนี้อีกเช่นกันนะครับหลังจาก ภัยโควิดผ่อนคลายลงนะครับทาง กิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุก็ได้เปิดตัวแห่งครั้งหนึ่งนะครับโดยวันนี้นะฮะมีกิจกรรมการเสริมสร้างทักษะนะครับของผู้สูงอายุนะครับในการประดิษฐ์ศิลปะประดิษฐ์นะครับมีการประดิษฐ์ ฝึกทำ พวงมาลัย7 สีนะครับประกอบพวงมาลัยจาก ดาวเรืองนะครับดอกดาวเรืองนะฮะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับวันนี้นะฮะเพื่อ เสริมสร้างทักษะแล้วก็การใช้เวลาว่างเพื่อเกิดประโยชน์ครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดเป็นการพัฒนาอาชีพและพัฒนารายได้ของผู้สูงอายุด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หลักๆแล้วก็คือเพื่อที่จะนำเอาความรู้เหล่านี้นะครับไป ทำ พวงมาลัย7 สีแล้วก็พวงมาลัยดอกดาวเรืองเพื่อใจประกอบในกิจกรรม พิธีกรรมต่างๆของเจ้าเหนือล้านนาของเฮานะครับบ่ว่าจะเป็น พวงมาลัยสำหรับพระภูมิเจ้าที่หรือทำกิจกรรมทางด้าน พระพุทธศาสนาต่างๆนะฮะก็จะต้องใจพวงมาลัยแล้วก็ใจ พวงมาลัยดาวเรืองแล้วก็พวงมาลัย7 สีนี่นะครับ โครงการนี้จะเป็นจะได้นั่นนะครับเราไปชมกิจกรรมดีๆที่อบต.แม่ข้าวต้มกันดีกว่าครับ การฝึกอบรมขับเคลื่อนการพัฒนาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของกลุ่มผู้สูงอายุตำบลแม่ข้าวต้มนี่นะครับ ก็ได้ดำเนินการเมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2564 ครับณที่ หอประชุม องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมครั้งนี้นะครับก็เพื่อให้ผู้สูงอายุ มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ในชีวิตประจำวันได้ อีกทั้งเพื่อพัฒนาความรู้และทักษะ ในอาชีพให้แก่ผู้สูงอายุครับ สามารถนำความรู้ไปปรับใช้และพัฒนาสร้างงานสร้างอาชีพก่อให้เกิดรายได้ ของผู้สูงอายุต่อไปนะครับ ก็การดำเนินงานครั้งนี้นะฮะได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้มครับจำนวนเงิน 20,000 บาท และได้รับการสนับสนุนวิทยากร จาก ท่านอาจารย์ไพบูลย์ตั้งใจข้าราชการบำนาญและก็วิทยากรด้านการประดิษฐ์ ศิลปะประดิษฐ์พวงมาลัยนะครับ จากดอกดาวเรืองแล้วก็ จากเป็นพวงมาลัยเจ็ดจันนะครับ วิทยากร จากนางแจ่มจันทร์ศิริเผ่าพันธ์ครับผม
เวอร์ชัน3
สำหรับ การฝึกอบรมครั้งนี้นะครับ ก็พระเจ้าเป็นการบรรยายเพื่อความรู้นะครับในเรื่องเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยท่านอาจารย์ไพบูลย์ตั้งใจนะครับข้าราชการบำนาญโรงเรียนแม่ข้าวต้มหลวงครับ หลังจากนั้นก็ เป็นการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ เป็นการประดิษฐ์ พวงมาลัยดอกดาวเรือง และก็พวงมาลัย7 สีครับ เพื่อใช้ในชีวิตจริง ในพิธีกรรมงานประเพณีของชาวเหนือครับ ครับก็เป็นกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองเชียงรายครับ วันนี้ เป็นการฝึกอบรมขับเคลื่อนการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มผู้สูงอายุตำบลแม่ข้าวต้มครับ มีกลุ่มเป้าหมายอยู่ทั้งหมดอยู่90กว่าท่านนะครับ ก็นับว่าเป็นสิ่งที่ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับ ทุกคนผู้สูงอายุนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับ โครงการฝึกอบรมขับเคลื่อนการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มผู้สูงอายุตำบลแม่ข้าวต้มนะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีเยี่ยมมากครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้มให้การสนับสนุนครับ นับได้ว่าเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างภาคส่วนราชการต่างๆ กับท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จ พระบรม ชนกาธิเบศรนะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลที่ 9นะครับ นำปรัชญามาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน และเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ตระหนัก และเกิดการเรียนรู้ในการพึ่งพาตนเองครับ มีการดำเนินชีวิตให้อยู่อย่างพอประมาณตน เดินทางสายกลาง มีความพอดีและพอเพียงกับตนเองครอบครัว และก็เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจสามารถนำความรู้ในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ทุกๆคนเลยครับ ก็นับก้าวย่างมาเกือบ5 ปีแล้วนะครับในกิจกรรมที่มีการขับเคลื่อน กิจกรรมของผู้สูงอายุที่ตำบลแม่ข้าวต้มนี่นะครับซึ่งทำให้ผู้สูงอายุนะครับได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ผู้สูงอายุได้มีโอกาสมาพบปะกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันบ่ให้ เงียบเหงานะฮะอยู่บ้านคนเดียวนะครับมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกันก็เกิดประโยชน์อย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือทุกระยะของกิจกรรมที่นี่นะครับมีกิจกรรมการเสริมสร้าง ความรู้ทางด้านอาชีพ ตัวนะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับ
ครับโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่ข้าวต้มเนี่ยครับ ตั้งเป็นโรงเรียนมา5 ปีเข้ามาแล้วนะครับ ก็ดีอยู่อย่างนะครับตอนแรกมีนักเรียนบ่กี่คนครับแต่ตอนนี้มี100 กว่าคนละเข้ามาเรียน เอาได้สอนทุกอย่างนะครับบอกว่าทั้งการเกษตรการฝีมือผู้สูงอายุได้ความรู้ไปมากมายนะครับบอกว่าเป็นด้านการกีฬาการแข่งขันกีฬาเขาก็เยี่ยม นะครับ ต่อไปเนี่ยเขาจะมีการ ศึกษานะครับนอกห้องเรียนแห่งหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวนี้โรงเรียนผู้สูงอายุเขาก็ใหญ่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุสนใจมาตั้งนี่มากโดยสุขภาพนะครับได้ทั้งสุขภาพ ได้ทั้งจิตใจนะครับแล้วก็ได้ทั้ง ความรู้นะครับที่มาเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับบางคนนี่ยังบอกเขียนมาเป็นอ่านบ่ออกแต่เดี๋ยวนี้มาโรงเรียนผู้สูงอายุก็ได้เรียน เดี๋ยวนี้เขียนชื่อเป็นอ่านออกนะครับอ่านออกเขียนได้นะครับ
เรียนมาแล้วครับ
ปลายปี62เจ้า
ปี62
เจ้า
จะได้มาเข้าโรงเรียนสูงอายุ
ก็มีคนชวนมาตอนแรกก็บ่อยากมาเนาะ พอเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่ามันดีเจ้ามันได้หลายๆอย่างอะเจ้า ได้ความรู้ที่เขามาสอนแลกเปลี่ยนกันนะเจ้าแล้วก็ได้มิตรภาพได้เปื่อนเนี่ยเจ้า
อ๋อก็มีสุขภาพจิตที่ดีนะเจ้ามีการร่าเริงแล้วเขาก็จะ เป็นที่ว่าแบบว่าเครียดนะเจ้าแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีนะร่าเริงแจ่มใสเจ้าข้อดีนะเจ้า ข้อเสียนี่บ่มีเลยเพราะว่ามีความสุขมากๆที่ได้มารวมกลุ่มมาแลกเปลี่ยนความคิดกันแล้วก็มาฝึก ได้รับการอบรมแบบส่วนมากว่าเป็นดอกไม้ทำ ดอกไม้หลายๆอย่างนี่นะเจ้าในของพื้นบ้านหรือว่าของเนี่ยเจ้าเหมือนที่หานี่เนาะของพื้นบ้านเฮา แลกเปลี่ยนความคิดกันนี่นะเจ้า
ครับก็เป็นกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลแม่ข้าวต้มซึ่งจะเปิดเรียนเดือนละ2 ครั้งโดยกำหนดเป็นวันพฤหัส เว้นอาทิตย์เนาะเว้นอาทิตย์แล้วก็พอดีปิดโควิดไป ช่วงหนึ่งและช่วงนี้ก็ นักเรียนผู้สูงอายุก็ใครมาโรงเรียนก็เลย มานะครับแล้วก็มาส่วนใหญ่ก็เป็นกิจกรรมที่มีส่วนร่วมนะครับหลายๆอย่าง เรามีตังของกศน.นะที่ให้งบสนับสนุนแล้วก็ของอบต.หรือว่าของบริษัทของบางจุดอย่างวันนี้นี่เป็น เรื่องของการทำ พวงมาลัย ดอกดาวเรืองแล้วก็พวงมาลัย7 สี ต่อไปนี่ที่กำหนดไว้คือ เป็นมอบปริญญาความดีคือหลังจากโรงเรียนเขาเปิดมา นี่เป็นปีที่5แล้วครับยังไม่ได้มอบเกียรติบัตรอย่างก็เลยว่า เลยใจคำว่า มอบปริญญาความดีให้กับนักเรียนผู้สูงอายุซึ่งมีทั้งหมด130 กว่าคนครับ กำหนดในวันที่9 เมษายนนะครับที่จะมอบนะแล้วก็ซ่อมใหญ่วันที่6 เมษายน
อ๋อเพราะว่าอยากให้คนเฒ่าว่า อันบ่ฮู้ว่าอันเจ็ดสีนี่เป็นอย่างไรดาวเรืองนี่เป็นอย่างไรเนาะที่ไปที่มาที่เฮาทำบวงสรวงทุกสิ่งทุกอย่างมาลัยเจ็ดสีอันมาลัยดาวเรืองเนาะเจ็ดสีนี่ก็คือว่า เจ็ดสีนี่ก็คือเป็นสิริมงคลเป็นสีประจำวัน7 วัน เป็นสีประจำวัน7 วันเป็นเจนสิริมงคลไสยมังคละ7 ประการเจ้า เจ็ดสีนี่นะ และดอกดาวเรืองนี่ความหมายก็คือว่า เจริญรุ่งเรืองมีคิดย่าหยังคือเฮาเจริญรุ่งเรืองตึงลูกตึงหลานตึงครอบครัว ดาวเรืองนี่นะ
เข้าใจในโอกาสอย่างพ้อง
โอกาสนี่เปิ่นบวงสรวงทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไหว้ศาลพระภูมิ เอาไปห้อยเอาไปไหว้เตียน พระประธานเฮาก็ได้อันหิ้งบูชาของเฮาที่บ้านนะเจ้า ยังเปิ่นเอาจ่อฟ้าปั้นลมยังเปิ่นก็ห้อยเจ็ดสีอ่ะ เนี่ยแล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่าที่ไปที่มาพอดีว่า ไปถามผู้จารย์วัดพระนอน เปิ่นเก่งเนาะ แล้วก็ว่าที่ไปที่มาของมัน ท่านเจ็ดสีนี่เป็นอย่างไรเปิ่นว่าเป็นสีประจำวัน7 วัน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับคือองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ข้าวต้มนะครับ ร่วมกับภาคีนะครับบอกว่าเป็นชมรม กลุ่มผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ภาคีการพัฒนาต่างๆภายในตำบลนะครับช่วยกันขับเคลื่อน คือมีกิจกรรมของการพัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุมาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเนื่องจากว่าทุกส่วนเนี่ยได้เห็นความสำคัญของผู้สูงอายุนะครับถึงแม้ว่าวัยจะล่วงเลยไปแล้วนะครับแต่ในช่วงระหว่างที่เปิ่นกำลังทำงานอยู่นะครับเปิ่นก็สร้างคุณงามความดีและสร้างผลงานในการพัฒนาต่างๆนะครับในชุมชนในเขตพื้นที่หมู่บ้านตำบลต่างๆอย่างมากมายนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้ท่าน ก็อายุนักขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าหมู่เฮาชาวชุมชนแล้วก็ภาคีการพัฒนาต่างๆยังให้ความสำคัญกับท่านเหล่านี้อยู่เพราะท่านเหล่านี้ถือว่าเป็นบุพการีเป็นผู้ที่เป็นผู้นำ บุกเบิกสร้างบ้านแปลงเมืองมาโดยตลอดนะครับคุณความดีเหล่านี้หมู่เฮาเป็นลูกเป็นหลานก็ไม่ได้ลืมนะครับทุกส่วนทุกภาคีก็มาช่วยกัน พัฒนาศักยภาพของผู้สูงอายุที่นี้คือมีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและก็เป็นต้นแบบที่ดีนะครับที่อื่นๆตัวนะครับวันนี้ผมยุทธภูมินามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับ พาท่านมาชมกิจกรรมดีๆของผู้สูงอายุที่ตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
เอาอีกรอบหนึ่งเตรียมพร้อมหนึ่งสองสาม โอ้